สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมนึกขึ้นได้แล้วผมก็คิดถึงมันคือจริงๆอ่ะการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ผมลืมไปแล้วลืมไปเลยว่าแบบเคยดูเรื่องนี้มาก่อนถ้าไม่เห็นก็คือนึกไม่ออกนึกไม่ได้เลยแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปเจอของเล่นมาอยู่สองชิ้นที่ผมมีตอนนี้ผมก็เลยเก็บมามันทำให้ผมนึกถึงวันเก่าๆที่แบบเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วแบบชอบมากมันเป็นการ์ตูนเก่ามากๆเลยนะเรื่องนี้คือผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมแบบดูตอนอายุเท่าไหร่เด็กขนาดไหนซึ่งจริงๆผมจำเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรแบบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรยังไงแต่จำได้ว่าแบบสนุกชอบเป็นการ์ตูนที่เราชอบมากแบบดูตอนเด็กแล้วแบบมีความสุขอะพอนึกถึงแล้วแบบมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูของสะสมสองชิ้นที่ผมพูดถึงก่อนเรื่องที่ผมพูดถึงอยู่เรื่องนี้ก็คือเรื่อง Medarot ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันมากน้อยขนาดไหนแต่ว่า ผมคิดว่าน้อยผมคิดว่าน่าจะแบบมีส่วนน้อยมากที่รู้จักเรื่องนี้อย่างแรกเลยชิ้นนี้จะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ คือมันจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าวัสดุมันอ่ะเขาเรียกเป็นอะไรผมไม่แน่ใจมันวัสดุมันน่าจะแบบคล้ายๆยาง นะมันไม่ไม่ไม่เชิงออกพลาสติกอ่ะ ก็คือหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยมันจะเหมือนเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆขนาดมันจะเล็กนะมันจะไม่ได้เป็นแบบหุ่นยนต์ตัวขนาดเท่าเท่าตัวเรามันจะเล็กกว่าตัวเราแล้วเหมือนจำไม่ได้ว่าเราอ่ะจะต้องบังคับมันหรือเปล่าในการที่สู้กันหรือว่ามันแบบมันมีความคิดของมันเองสู้เองอะไรยังไงแต่จำได้ว่ามัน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 จะมีแบบเหมือนเป็นชิปเป็นคล้ายๆแบบเป็นเหรียญอะไรสักอย่างที่ใช้ควบคุมหรือเอาไปใส่ในตัวของมันแล้วมันจะทำให้แบบเหมือนแบบ activate activate แบบหุ่นยนต์เพื่อให้มาแบบ ตีกันเพื่อให้มาแบบสู้กันส่วนชิ้นที่สองจะเป็นกล่องใหญ่หน่อยกล่องนี้จะต้องแบบประกอบเองจะต้องเอามาประกอบเองมันเป็นสเกลหนึ่งต่อหก full action plastic kit ซึ่งกล่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ประกอบเลยคิดว่าน่าจะขายถ้าถ้าใครสนใจก็สามารถไปตามหากันได้ในแอปส้มเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างๆกล่องให้ดูว่าตอนประกอบแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน มันก็จะมีแต่ละท่าทางที่เราสามารถจัดได้ก็ถือว่าสวยงามเป็นสเกลหนึ่งต่อหกนะอ่าจริงๆแล้วเขาผลิตออกมาหลายตัวนะในเรื่องอ่ะผมเคยจะไปตามเก็บลายนี้อยู่แต่ว่าสุดท้ายก็ยกเลิกความคิดไปก่อนเพราะว่าน่าจะหมดเยอะไม่ใช่น้อย <laughs> เขาทำออกมาหลายตัวนะเป็นแบบพวกตัวสีขาวหรือว่าเป็นตัวสีสีชมพูด้วยแบบที่เป็นผู้หญิงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลกันได้จากตัวนี้เป็นของโคโตบุกิยะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าไปหาดูกันได้ไปตามดูกันได้เขาออกมาหลายตัวเลยไปตามเก็บกันได้ก็ไม่ได้เป็นงานเก่ามากนะเหมือนเขาจะมาทำใหม่อีกทีราคาก็ถือว่าก็ใช้ได้ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็วันนี้ผมก็จะพา ทุกคนย้อนกลับไปดูข้อมูลเนื้อหาข้อมูลบางส่วนที่ผมหาได้ ผมก็หาตอนนี้เลยนะ หาพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบประวัติความเป็นมาเมื่อก่อนมันเป็นอะไรยังไง เนื้อเรื่องเรื่องย่อบางส่วน โอเค เราไปดูกันพร้อมกันเลยดีกว่าว่าทำไมผมถึงคิดถึงผมถึงรู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากๆเลยตอนเด็ก ก็การ์ตูนเรื่องนี้ก็จะชื่อว่า Medarot หรือเมดาบอท อ๋อมันเป็นมันมีสองชื่อเหรอ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโลกมนุษย์ที่มนุษย์และหุ่นยนต์อยู่ร่วมกัน นอกจากเกมแล้วก็ยังมีการ์ตูนอนิเมะมังงะที่สร้างจากซีรีส์นี้ด้วย อืม ก็มีเกม มีการ์ตูน พาไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องกันว่าแบบ มันเป็นยังไง เนื้อเรื่องของ Medarot เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มชื่ออิคิและหุ่นยนต์คู่หูของเขาเมตาบี อ๋อ ตัวนี้ชื่อเมตาบี อ่า พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ที่เรียกว่าโรโบลุมโบเพื่อตามหาชิ้นส่วนหายากที่เรียกว่าเมดัลซึ่งเป็นหัวใจของหุ่นยนต์ Medarot อ่า การผจญภัยของพวกเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้กับทีมอื่นๆ ไขปริศนาเกี่ยวกับเมดัลและการค้นหาความหมายของการเป็นเพื่อนแท้ อ๋อ มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่แข่งขันโดยใช้หุ่นยนต์ แล้วก็จะมีเรื่องของมิตรภาพกับเพื่อนๆอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งตัวละครมันมีหลายตัวมากๆเลยนะ เท่าที่ผมดูตอนนี้มันก็จะมีตัวตัวละครตัวเอกตัวหลักที่เป็นตัวของแก๊งเด็ก แก๊งเด็กอะแล้วก็มีตัว อันนี้พูดถึงตัวหุ่นยนต์นะ ตัวสีขาวๆ ตัวที่เหมือนเป็นผู้หญิง เหมือนเหมือนมีเหมือนเป็นพยาบาลด้วย ก็มีตัวสีเหลืองอีกตัว ก็จะมีเป็นแก๊งเด็กๆ แล้วก็เหมือนเป็นแก๊งตัวร้ายหรือเปล่าที่เขาใส่ชุดดำตรงนี้ อ้อไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีเป็นเกมออกมาเยอะแยะเลย แต่ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นเกมมันนะว่าแบบเกมมันเป็นอะไรยังไงไม่เคยเล่นเลย ก็มีใน Nintendo Switch แล้วก็ Nintendo ดี เอส ทรี ดี เอส แต่ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเออภาพมันน่ารักดี ตัวละครมันดูแบบ ดูมีเสน่ห์ดีมันแบบเรียบง่ายมันไม่ได้เยอะแต่ว่ามันดูดีในแบบของมัน ก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมตอนเด็กผมชอบ ผมก็น่าจะชอบถึงบรรยากาศของมันอะบรรยากาศของการที่เอาหุ่นยนต์มาสู้กัน แล้วก็แบบเป็นแก๊งเด็กๆมิตรภาพเพื่อน ที่ผมดูแล้วผมชอบผมคิดว่าผมน่าจะชอบในความที่แบบเหมือนเป็นวัยเดียวกัน ซึ่งเราเป็นเด็กณตอนนั้นที่กำลังหาอะไรเล่น เรายังอินกับของเล่น ยังอินกับหุ่นยนต์ มันเป็นเสน่ห์สำหรับยุคนั้นเลยอะการที่แบบเด็กมีของเล่นสักชิ้นหนึ่งเล่นไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์เล็กๆ หรือว่าเป็น figure อะไรก็ช่าง ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้มันทำออกมามันก็อาจจะเป็นแนวๆนั้น ซึ่งมันเสริมสร้างจินตนาการเด็กขึ้นไปอีกโดยการที่ หุ่นยนต์ตัวนั้นมันสามารถมาแข่งขันกันได้จริงๆ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ถ้าจะไปหาดูแบบถูกลิขสิทธิ์จะต้องไปหาที่ไหนอะไรยังไง หรือว่าต้องไปดู สตรีมมิ่งช่องทางไหนไม่รู้เลย มันเป็นการ์ตูนที่เก่ามาก มันคือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย Medarot มันเป็นเกม อาร์ พี จี เป็นผลงานของนัตสึเมะกับ Imagineer ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หลังจากนั้นเขาก็ได้ดัดดัดแปลงทำเป็นฉบับอนิเมะชื่อว่า บี เท็น ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ตอน แล้วก็หลังจากนั้นอีกในปี สองพัน เขาก็ได้ทำเป็นฉบับอนิเมะแบบใหม่ โดย Production ไอ จี และใช้ชื่อว่า Medarot Damashi ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าผมดูเวอร์ชั่นอันไหนไป <laughs> ผมไม่ดูเหมือนกันแต่ว่าจำได้ว่ามันคือหน้าตาแบบนี้แหละ มันคือมันคือตัวนี้เลยที่ผมดู แล้วตัวละครต่างๆที่แบบว่าเห็นจากในรูปผมก็คุ้นคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ผมแค่จำเนื้อเรื่องเนื้อหาอะไรมันไม่ได้ว่าแบบอะไรยังไง คือถ้าถ้ามีเวลาว่างจริงๆอ่ะผมก็อาจจะกลับไปดู ไม่รู้สิ มันจะต้องมีเวลาว่างจริงๆ เพราะว่าการ์ตูนมันค่อนข้างเก่ามากแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยปัจจุบันนี้ผมก็ได้กลับมาเจอมันในรูปแบบของของเล่นของสะสมตุ๊กตาตัวเล็กๆ ที่ไม่ว่าเราจะวางไว้ตรงไหน ถ้าทุกครั้งที่เราหันกลับไปหามัน มันจะทำให้เรานึกถึงวันวานความทรงจำอะไรต่างๆในวัยนั้นที่เราเคยได้ซึมซับที่เราเคยได้อยู่กับมัน มันอบอุ่นมากทุกครั้งที่มองไปหามันแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกถึงตัวเองในตอนที่เป็นเด็กอีกครั้ง ถึงเราจะจำเนื้อหาต่างๆอะไรในซีรีส์ในเรื่องนี้ไม่ได้เลย แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกความทรงจำมากกว่าที่มันทำให้เราแบบรู้สึกได้ณเวลานั้นๆ ก็ถามว่าผมจะเก็บของเล่นอะไรอื่นๆเกี่ยวกับซีรีส์นี้อีกไหมก็อาจจะไม่ละ สำหรับผมผมก็คิดว่าแค่เก็บตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวเป็นตัวหลัก มันก็มากพอที่จะทำให้ผมแบบนึกถึงวันวานได้ นึกถึงอดีตความทรงจำที่แสนมีความสุขได้ มันก็โอเคแล้ว ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นบิ๊กแฟนที่ไปตามเก็บในทุกๆตัว เป็นของที่ระลึกมากกว่า ให้เราได้นึกถึงมัน โอเคก็ถือว่าจบกันไปแล้วสำหรับวันนี้เป็นการกลับมาลงคลิปอีกครั้งทำคลิปอีกครั้งในรอบหนึ่งปี เพราะว่าคลิปล่าสุดที่อัปโหลดลงไปในช่องนี้ก็คือหนึ่งปีที่แล้ว ซึ่งมันนานมาก หลังจากนั้นผมว่าแบบติดปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าหลังจากนี้ผมพยายามจะกลับมาทำหาคอนเทนต์อะไรต่างๆทำลงช่องนี้ตลอด จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นของสะสม หรือว่าของที่ผมชอบ หรือว่าของที่อยู่ในความทรงจำแบบนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมก็จะพัฒนาต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตอนงานหน้าผมจะพาไปดูงานอะไร ลายอะไร เป็นของเล่นชิ้นไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ถ้ากดติดตามไว้คุณจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วคุณจะรู้ทันทีเลยว่าผมอัพคลิปฝากไว้ด้วยครับผม บ๊ายบาย